พวกเราก็ขอฝากซิงเกิลที่ 11 ของพวกเรานะคะ sayonara crawl ค่ะ ไปเลยไหม
สองสามไป
sayonara crawl ท้องทะเลสีขาววิบระยับตา แต่เผาบนกายเธอเพียงใดลายของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา sayonara crawl มอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลย หากสายยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนแกล้งเราทำไม
เย้
ผมชอบเวลานั่งฟังน้องร้องสดๆอย่างนี้นะ มันได้บรรยากาศได้ความไพเราะแล้วก็ได้เห็น
โอเค
skill น้องที่อัปเกรดขึ้นจากวันแรก
ครับ คือ
จนถึงวันนี้
คือก่อนที่จะไปฝากสุดท้ายจริงๆผมขอเพิ่มอีกอันหนึงแล้วกันนะคำถาม
อ่ะ อะไร อะไร
ไหนๆมันก็ช่วงบ่ายแล้ว
อ่ะ
แล้วเราก็ยังไม่ได้กินข้าว
อ๋อ
ขอคนละหนึ่งเมนูให้หน่อย
เออ
เฮ้ยเรามีที่เรา ต้องกิน เอ้า มันไปซื้อด้วยกันนี่
อ๋อใช่
เริ่มที่
ใครก็ได้
ใครก็ได้
ออกก่อน
เขาส่งจีจี้แล้วเนี่ย
หนูอุ้ยหนูเล่าได้ปะ
ได้
คือหนูอะไปซื้อแซนด์วิชกับพี่น้ำหนึ่งที่ร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
อ่ะ
แล้วทีนี้หนูก็หยิบเออหนูจะกินแซนด์วิชแล้วพี่น้ำหนึ่งหันมา จี้จี้กินสองอันเนี้ยจะพี่จะกินชีสหรือพี่จะกินนี้ดี โอเคพี่เอาอันนี้แล้วกัน หนูยังไม่ทันอ้าปากตอบเลยอะ คือปกติหนูเคยเจอแต่คนที่แบบว่าหนูหยิบอันนี้อะเขาเอาอันนี้ก็เออเป็นเรื่องปกติ แต่อันเนี้ยเขาถามทำไมหรอ คือเขาอยากได้อะไรจากหนูหรอ หนูยืนเหมือนเด็กแบบใบไม้ปลิวอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่น้ำหนึ่งก็หยิบแล้วก็เดินไปเลยด้วย
จริงๆเขาอยากได้ความมั่นใจ จริงๆเขา
ใช่แต่หนูยังไม่ได้ตอบไง
ยังไม่ทัน
แล้วเขามั่นใจเลยเหรอ
มันคือแค่ได้ถามก็ happy แล้วถูกปะ
ใช่แค่ได้
ไม่น่าเขาไม่มองหนูด้วยซ้ำ เขาหยิบไปเลย แล้วก็แบบโอเคก็กินแซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิชนะโอเค
พี่น้ำหนึ่งแซนด์วิชอะไรนะ
พี่น้ำหนึ่งแซนด์วิชชีสค่ะ
แซนด์วิชชีส
ที่เลือกเองแล้วมัน <laughs> ที่ถามน้องแต่ว่าเอาชีสละกันแล้วก็วางแล้วก็ทิ้งจีจี้อยู่หน้าตู้เย็น
ใช่เย็นๆเลยอ่ะเงาเงา
อ่ะของที่เป็นแซนด์วิชอะไรนะแซนด์วิชธรรมดา
แซนด์วิชไส้กรอก
แซนด์วิชไส้กรอกอันนี้แซนด์วิชชีส
อ่ะ
ใช่ค่ะ
มาอ่ะตาหวานกันก็ได้
อยากตอนนี้รู้สึกอยากกินอะไรแซ่บ
อุ้ย
ๆงั้นขอเป็นยำวุ้นเส้นทะเลละกันค่ะ
โอ้ย
เราจะได้กินตอนไหน
เราไม่ได้กิน เราให้เขากินแทน
เออเขากินแทน
แซ่บๆ
ใครไปกินเมนูตามน้องๆนะวันนี้นะ
ถ่ายแล้วก็แท็กแฮชแท็กของเรามา
ใช่แฮชแท็กของเรามานะฮะ
ครับผม
อามินสิกอะ
เตรียมตัวไปญี่ปุ่นเอาราเมงแล้วกันค่ะ
หิวเลย
ไข่มุก กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกละกันค่ะ
โอ้ค่ะ
อ่า
ไข่มุกชอบกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
ของหนูแซลมอน
ดุ้งมะนาว
โอ้ย
อุ้ย ต้องสะดุ้งนะสะดุ้งสะดุ้งมะนาว
สะดุ้งมะนาว
โอเคหิวเลยอ่ะ
โอเค หิวจริงนะฮะ
เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันไงหิวเลยนะฮะ
ใช่เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะฮะเอาเป็นว่า
โอเคครับ
ใครที่หิวอยู่หรือว่าดูไลฟ์ตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งของเราเนอะแล้วอยากไปกินต่อก็ลองไปกินเมนูตามที่น้องๆแนะนำได้นะฮะเพราะ
อ่ะ ครับ แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเออใช่ใช่เพราะเดี๋ยวผมเราก็จะไปกินเหมือนกัน
กินแทนน้องๆกินแทนน้องๆนะครับผม สุดท้ายครับยังไงก็ต้องฝากช่องทางทุกอย่างติดตามนะฮะอ่ะเชิญเลยครับผม
อืม
โอเคค่ะ งั้นขอฝากซิงเกิลที่ 11 ของพวกเราด้วยนะคะ sayonara crawl นั่นเองค่ะ เป็นซิงเกิลหน้าร้อนครั้งแรกของ BNK48 ที่มีรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 แล้วก็ CGM48 ด้วยค่ะ มีเซมบัสึมากถึง 32 คน แล้วก็มี center 4 คนก็คือมิวสิกไปย่าฟอน แล้วก็แชมพูนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในซิงเกิลที่ 11 ของพวกเรานะคะ ก็ยังมีเพลงรองอีก 2 เพลงค่ะ เพลงแรกมีชื่อว่า Hoshizora wo Kimi ni ค่ะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือทุ่งแสงดาวค่ะ ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาน่ารักสดใส แล้วก็ท่าเต้นก็น่ารักมาก ๆ เลย อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูกันนะคะ ใน Live Performance ใน YouTube ค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งมีชื่อว่า First Rabbit ค่ะ ก็เป็นเพลงเดบิวต์ของน้อง ๆ รุ่น 3 แล้วก็มีหนังสั้นประกอบด้วยนะคะ ชื่อว่า The Rabbit ค่ะ ก็เป็นหนังแบบแนว Survival เหมือนกัน ก็ใครที่ชอบก็ไปดูกันได้นะคะ